ครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูเจ้า Visp Bamba ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะไปลงสนามกันนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนอะไรมาแล้วบ้างจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราใส่เป็น Visp Builder ตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่น T-Series ครับ มาพร้อมกับดุม ดี ที Switch สองสี่ศูนย์น่ะ ซูมหน่อยครับนะ สองสี่ศูนย์ นะครับ อืม ตรงนี้ก็คือความลื่นเนี่ย เป็นดุมเซรามิก รับรองว่ามันต้องลื่นไหลกว่าแน่ๆ แต่เราอยากจะรู้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนแล้วน้ำหนักกับความลื่นไหลแล้วก็ขอบที่สูงขึ้นเนี่ยจะมีผลยังไงกับนักปั่นบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามดูคลิปกันต่อไปกัน ส่วนตอนนี้นะครับ Visp T-Series ออกแบบมาแบบใหม่ ซึ่งทาง Visp เนี่ยเคลมว่าเป็นล้อที่เร็วที่สุดของเขาก็คือเป็นล้อเหมือนครีบปลาวาฬนะครับ มันจะสามารถตัดลมข้างได้ดี แล้วก็มีความ aero มากกว่าล้อเดิมนะครับ ครับผมล้อที่ให้ขอบกว้างขึ้น เพื่อใส่กับยางหน้ากว้างได้ถึง ยี่สิบแปด หรือ สามสิบสอง เลยนะครับ ดูซะก่อนความสวยงามของเขา แล้วก็ตัวสีขาวของโลโก้เนี่ยเป็นตัวที่หายากมากเพราะว่าใส่แล้วมันดูขึ้นสวยงามนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านของเรา Bikefiction ครับอ่าแล้วก็ทั้งนี้เราขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราคือ Visp Builder ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อทั้งเฟรมแล้วก็ล้อมาให้เรา test ในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
มาครับ เดี๋ยวเราลองมาดูน้ำหนักของ Visp คันนี้กันที่น้องนำไปทดสอบนะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นไซส์ ห้าสิบสาม หลังจากอัพล้อแล้วนะครับ มาเรามาดูกันว่าน้ำหนักจะเหลือกันอยู่ที่เท่าไหร่เชิญครับ ทางนี้เลยทางนี้เลย เลขที่ออกโอเค โอเค น้ำหนักอยู่ประมาณ แปดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ถือว่าน้ำหนักลงมาได้เยอะทีเดียวเชียว ครับ เราลองมาดูรถนะครับที่เปลี่ยนล้อแล้ว ไซส์ ห้าสิบสาม เหมาะสำหรับคนสูงใหญ่ อันนี้เดิมๆครับ แต่เป็นไซส์เล็ก ห้าสิบสี่ นะครับ ล้อเดิม แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูน้ำหนักกัน อ่าขยับไปน้อง เก้าจุดหนึ่งเก้า ไซส์ ห้าสิบสาม ใหญ่กว่าไซส์ สี่สิบสี่ เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไซส์ ห้าสิบสาม หลังจากเปลี่ยนล้อไปแล้วลดน้ำหนักได้เยอะพอสมควร
ไป
น้อง
ครับพี่ พี่น็อต